สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจ คือไปเจอวิดีโอจากญี่ปุ่นมา เขาสรุปรวมวิธีใช้ AI ของ Google ไว้เยอะมาก แบบ 70 กว่าวิธีเลยครับ ทั้ง Gemini NotebookLM Google AI Studio
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากเลย คือเขารวบรวมมาให้เห็นภาพรวมกว้างๆเลยนะคะ ตั้งแต่แบบพื้นฐานมากๆ ไปจนถึงการใช้งานที่มันซับซ้อนขึ้น
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาเฉพาะไอเดียหลักๆ มาดูกันเร็วๆเนาะว่าเครื่องมือพวกเนี้ยมันช่วยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเราได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะจากข้อมูลชุดนี้
ได้เลยค่ะ หลักๆที่เขาพูดถึงก็จะมี Gemini ซึ่งอันนี้ตัวหลักเลย มีทั้งฟรีเสียเงิน แล้วก็มี NotebookLM Google AI Studio ImageFX ด้วยค่ะ แต่ Gemini นี่เหมือนเป็นประตูบานแรกเลย ใช้ง่ายสุด
โอเค งั้นเราเริ่มที่ Gemini ตัวฟรีก่อนเลยไหมครับ ที่ว่าใช้ง่ายๆ เนี่ย มันทำอะไรได้บ้างครับ ในมุมของการทำงานเอกสารอะไรพวกนี้
ค่ะ ตัวฟรีนี่เขาบอกว่าเหมาะมากกับงานพื้นฐาน งานซ้ำๆที่เราทำบ่อยๆอะค่ะ อย่างเช่นช่วยร่างอีเมลหน่อย โดยเฉพาะอีเมลขอโทษลูกค้าอะไรอย่างนี้ หรือสร้าง FAQ ที่คนถามบ่อย
อ๋อ พวกงานเอกสารจุกจิก
ๆ ใช่ค่ะ แปลภาษา หรือแม้จะสร้างเทมเพลตเอกสารไปเลย อย่างรายงานประจำสัปดาห์ วาระประชุมอะไรแบบนี้ คือช่วยลดเวลาตรงนี้ไปได้เยอะเลยค่ะ
แล้วเรื่องสร้างคอนเทนต์ล่ะครับ อันนี้คนน่าจะสนใจเยอะ
Gemini ฟรีก็ช่วยได้ดีนะคะ เช่น สร้างโครงร่าง Presentation ก่อน หรือแบบว่ามีบทความยาวๆมา ก็ให้ช่วยสรุปให้อ่านง่ายขึ้น
สรุปแบบย่อ
ใช่ค่ะ หรือจะปรับโทนก็ได้นะ เช่น สรุปให้เด็กประถมเข้าใจเลย อะไรอย่างนี้ หรือเอาไปคิดแคปชั่นลงโซเชียล คิดสโลแกน สินค้าบริการก็ได้
ๆ โห ทำได้เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ หรือจะใช้อธิบายศัพท์ยากๆก็ได้นะคะ อย่าง AI กับ Machine Learning ต่างกันยังไงอะไรแบบนี้ เขาก็ยกตัวอย่างมา
เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเบื้องต้นเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่ต้องระวังด้วยใช่ไหมครับ พวกความถูกต้องของข้อมูล
แน่นอนเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ถึง Gemini เขาจะมีฟีเจอร์ที่แบบว่าช่วยเช็คได้นิดหน่อยนะคะ เป็นไอคอน Google สีเขียวสีแดงว่าเจอข้อมูลคล้ายๆกันในเน็ตไหม
ครับ
แต่ยังไงเราก็ต้องระวังเรื่อง hallucination คือ AI มันอาจจะสร้างข้อมูลที่ไม่จริงขึ้นมาได้ อันนี้ต้อง double check เสมอ โดยเฉพาะข้อมูลสำคัญสำคัญค่ะ
ซึ่ง Gemini ก็มีตัวช่วยให้เราปรับแก้ได้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เราขอดูคำตอบแบบอื่นได้ หรือกดให้มันสร้างใหม่ หรือจะสั่งปรับโทนให้สั้นลง ยาวขึ้น ง่ายขึ้น เป็นกันเองหรือทางการมากขึ้นก็ได้ค่ะ ค่อนข้างยืดหยุ่น
โอเคครับ นั่นคือเรื่องงาน ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวล่ะครับ Gemini ฟรียังมีประโยชน์อีกไหมครับ
มีค่ะ ในวิดีโอเขาก็ยกตัวอย่างเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ขอสูตรอาหารง่ายๆ หรือช่วยวางแผนเที่ยวอย่างไปเที่ยวเกียวโต เขาก็จะแนะนำพร้อมมีลิงก์สถานที่ให้ด้วย
สะดวกดีนะ
ค่ะ หรือจะให้แนะนำงานอดิเรก หาหนังหาหนังสืออ่านก็ได้ ช่วยเรื่องเรียนภาษาก็ได้นะคะ อย่างเรียนภาษาอังกฤษก็มีเสียงอ่านให้ฟังด้วย หรือจะให้ช่วยวางแผนเรียนเขียนโค้ด Python ต้องเริ่มยังไงอะไรแบบนี้
และที่เห็นมีพูดถึงส่วนขยาย at ด้วย อันนั้นคืออะไรครับ
อ๋อ อันนั้นน่าสนใจมากค่ะ คือเราใช้ at แล้วตามด้วยชื่อแอป Google เพื่อดึงข้อมูลจากแอปนั้นๆ มาใช้ใน Gemini ได้เลย แบบไม่ต้องสลับแอปไปมา
เช่น
เช่น พิมพ์ @YouTube แล้วตามด้วยชื่อวิดีโอที่อยากหา หรือ @Google Maps แล้วถามหาร้านอาหารหรือสวนสาธารณะใกล้ ๆ ด้วยภาษาพูดธรรมดาเลยค่ะ หรือ @YouTube Music หา playlist เพลง @Google Hotels หาโรงแรม อะไรแบบนี้ค่ะ
โห อันนี้ดูมีประโยชน์มาก ทำให้การค้นหามันเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ เหมือนคุยกับผู้ช่วยจริง ๆ
ฟังดูแล้ว Gemini ฟรีก็ครอบคลุมการใช้งานพื้นฐานได้ดีเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอะไรที่มันซับซ้อนขึ้น หรืออยากได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพสูงมากๆล่ะครับ ต้องไปทางไหนต่อ
ตรงนี้แหละค่ะที่อาจจะต้องขยับไปใช้ Gemini เวอร์ชันที่เสียเงิน หรือไปใช้เครื่องมือที่เฉพาะทางมากขึ้น อย่าง AI Studio หรือ NotebookLM ค่ะ
ครับ
คือถ้าอยากได้ผลลัพธ์ดีๆ จริง ๆ อย่างบทความยาวๆ สคริปต์หรือบทสรุปที่ละเอียดมากๆ เนี่ย แหล่งข้อมูลเขาเน้นว่าต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า prompt ที่มีโครงสร้างชัดเจน
Prompt ที่มีโครงสร้างชัดเจนหมายความว่ายังไงนะครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือแทนที่เราจะสั่งกว้างๆแบบเขียนบทความเกี่ยวกับ AI เราจะให้รายละเอียดกับ AI มากขึ้นเยอะเลยค่ะ เช่น บอกไปเลยว่าให้สวมบทบาทเป็นใคร เช่น นักการตลาด
อ่าฮะ
เป้าหมายคืออะไร เช่น เขียนสโลแกน 3 แบบ มีกฎหรือข้อจำกัดอะไรบ้าง เช่นสำหรับบริการคลาวด์เน้นความปลอดภัย ใช้ง่าย สั้น ไม่เกิน 10 คำ แล้วก็อยากได้โทนแบบไหน เช่น เป็นกันเอง
อ๋อ คือใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนไปเลย
ใช่ค่ะ การให้ข้อมูลครบแบบนี้ โดยเฉพาะกับงานที่ซับซ้อนขึ้น อย่างการเขียนโค้ดเบื้องต้น หรือช่วยหาบั๊กในโค้ดเนี่ย มันจะช่วยให้ AI เข้าใจและสร้างผลลัพธ์ได้ตรงกับที่เราต้องการมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย แล้วตัว AI Studio กับ NotebookLM ล่ะครับ มันมีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างจาก Gemini บ้าง
AI Studio เนี่ยจะเก่งเรื่องจัดการข้อมูลเฉพาะทางบางอย่างค่ะ เช่น สร้างตารางจากข้อความที่เราป้อนเข้าไป หรือมีฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจมากชื่อ Content Merging
Content Merging
ค่ะ คือเหมือนเราเอาเนื้อหาจาก 2 แหล่ง สมมุติ A กับ B มาให้ AI ดู แล้วสั่งให้มันสร้างเนื้อหาใหม่ C ที่ผสมผสานสไตล์หรือข้อมูลจากทั้ง A และ B เข้าด้วยกันค่ะ
โอ้โห ฟังดูดี เอาไว้สร้างอะไรใหม่ ๆ ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วน NotebookLM นี่ส่วนตัวคิดว่าเจ๋งมาก มันเหมือนเราสร้างสมองที่ 2 หรือฐานความรู้ส่วนตัวของเราขึ้นมาเลยค่ะ
ยังไงครับ
คือเราสามารถอัปโหลดไฟล์เอกสารของเรา เว็บไซต์ หรือแม้แต่ลิงก์ YouTube เข้าไปเก็บไว้ได้ แล้วเราก็ถามคำถามกับข้อมูลในนั้นได้เลย ให้มันช่วยสรุปประเด็นสำคัญจากเอกสารของเรา หรือจากวิดีโอที่เราใส่เข้าไป
อ๋อเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ข้อมูลของเรา
ประมาณนั้นเลยค่ะ มีปักหมุดโน้ตสำคัญสำคัญที่เราสนใจได้ด้วย แล้วล่าสุดที่เขาว่าน่าทึ่งมาก คือมันสามารถสร้างเป็นบทสนทนาเสียงจากข้อมูลที่เราใส่เข้าไปได้ด้วยนะคะ
โห NotebookLM นี่ฟังดูแล้วอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้หรือทำงานกับข้อมูลส่วนตัวไปได้เลยนะเนี่ย น่าสนใจมากครับ มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่เขาพูดถึงในวิดีโอนั้น
ก็มีพูดถึง Gems ใน Gemini ค่ะ อันนี้คล้ายๆกับ GPT ของอีกค่าย คือให้เราสร้างแชทบอทเฉพาะทางของเราเองได้ โดยฝัง prompt ที่เราต้องการไว้ล่วงหน้าเลย
ครับ
แล้วก็มี ImageFX อันนี้สำหรับสร้างภาพตามคำสั่ง ซึ่งเขาก็คาดว่าอนาคตอาจจะรวมเข้ามาอยู่ใน Gemini เลย แล้วก็มีการยกตัวอย่างการผสมผสานเครื่องมือด้วยค่ะ
ผสมผสานยังไงครับ
อย่างเช่น ใช้ AI Search หาข้อมูลก่อน แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้เนี่ยมาปรับแก้ภาษา หรือสรุปใน AI Studio แล้วค่อยส่งต่อไปสร้างสไลด์ในเครื่องมืออื่นอย่าง Gamma AI หรืออีกตัวอย่างคือค้นหาข้อมูล Onsen ใน AI Studio ได้ข้อมูลมาแล้วก็ย้ายไป Gemini เพื่อ Export ลง Google Sheets แล้วค่อยไปเพิ่มคอลัมน์ข้อมูลอื่น ๆ ที่เราอยากได้ เช่นของฝากการเดินทาง URL อะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้สรุปสั้นๆ ก็คือ Google กำลังพยายามจะเอา AI เข้ามาแทรกซึม อยู่ในแทบจะทุกกิจกรรมของเราเลยนะครับ ตั้งแต่งานเอกสาร สร้างคอนเทนต์ วิเคราะห์ข้อมูล ไปจนถึงจัดการความรู้ส่วนตัวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ภาพรวมจากแหล่งข้อมูลนี้คือ AI กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพที่เข้าถึงง่ายขึ้นมาก ๆ และทำอะไรได้หลากหลายขึ้นเรื่อย
เหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะติดตัวตลอดเวลา
ๆ ใช่ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่ต้องย้ำกันอีกครั้ง แล้วในวิดีโอเขาก็เน้นเหมือนกัน คือเรื่องการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเสมอนะคะ AI เก่งขึ้นเยอะ แต่ก็ยังผิดพลาดได้ และมันยังแทนที่การคิดวิเคราะห์การตัดสินใจของเราได้ไม่ทั้งหมดค่ะ
ชัดเจนมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลสรุปแบบรวดเร็วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดกันต่อครับ ในเมื่อ AI อย่าง NotebookLM เนี่ยมันสามารถสรุปรวมข้อมูลหรือแม้กระทั่งสร้างบทสนทนาโต้ตอบกับเรา จากข้อมูลกองโตที่เราป้อนเข้าไปได้ขนาดนี้ คุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้และแบ่งปันความรู้กันไปอย่างไรบ้างครับ มันจะทำให้เราเข้าใจอะไรตื้นเขินขึ้น เพราะพึ่งแต่บทสรุป หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือเครื่องมือที่ช่วยปลดล็อกให้เราเข้าถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งได้เร็วยิ่งขึ้นกันแน่ ลองไปคิดกันดูนะครับ